เกิดขัดข้องทางเทคนิคเล็กน้อย ก็เลยตัดไปทีนี้มาต่อกันที่ อี พี สอง เลยนะคะ ไม่เป็นไรอ่ะ อันนู้นก็คือถือว่าเป็น อี พี หนึ่ง ไป ส่วนอันนี้ก็คือมาต่อกันที่ทักษะการตีความหมายและก็ข้อมูลและลงข้อสรุปเลยนะ ครูยกตัวอย่างเลยนะ เพราะว่ารายละเอียดครูอธิบายไปแล้ว ทีนี้มาดูที่ทักษะกระบวนการตัวอย่างของการใช้ทักษะกระบวนการทางวิทย์การตีความหมายข้อมูลและลงข้อสรุปนะคะ ก็คือเขาเนี่ยได้ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของพืชใช่ไหมคะ แล้วเขาก็คาดเดาคำตอบว่าถ้าพืชได้รับน้ำทุกวันเนี่ยก็จะเกิดการเจริญเติบโต อ่ะทีนี้มาดูซิว่าเขาตีความหมายของข้อมูลอย่างไร จากตารางบันทึกผลของเขา เขาก็มาแปลความหมายได้ว่าเมื่อเวลาผ่านไป แปดสิบ วันหลังจากที่ปลูกพืชและรดน้ำทุกๆวัน ต้นพืชที่ปลูกไว้มีการเจริญเติบโตเพิ่มขึ้น โดยมีใบและออกดอกออกผล อ่า เห็นไหมเมื่อก่อนปลูกต้นเล็กๆไม่มีใบไม่มีไม่มีมีใบอาจจะมีใบแต่ไม่มีดอกไม่มีผล อันนี้ก็มีใบเพิ่มขึ้น แล้วก็มีออกออกดอกออกผลมาด้วย อ่ะ จากภาพทีนี้จากภาพเห็นไหมคะว่าตอนสิบวันต้นมันยังเล็กยังเตี้ยอยู่ทีนี้สามสิบห้าวันส่วนสูงก็เพิ่มขึ้นห้าสิบวันก็เพิ่มขึ้นมีดอกขึ้นมาส่วนแปดสิบวันต้นสูงขึ้นมากแล้วก็มีทั้งดอกและก็ผลอ่ะทีนี้การลงข้อสรุปเขาก็จะลงข้อสรุปว่าเมื่อพืชได้รับน้ำทุกๆวัน พืชก็จะเจริญเติบโตขึ้นน้ำจึงเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่พืชใช้ในการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตเห็นไหมคะ ทีนี้ก็ข้อสรุปเนี่ยก็ย้อนดูกับเปรียบเทียบกับการคาดคะเนคำตอบว่าตรงกันหรือเปล่าของเขาเห็นไหมคะเขาคาดคะเนคำตอบว่าเมื่อพืชที่ปลูกไว้ได้รับน้ำทุกๆวันพืชจะเจริญเติบโตและสูงขึ้นข้อสรุปก็เหมือนกันเลยเมื่อพืชได้รับน้ำทุกๆวันพืชจะเจริญเติบโตขึ้นอ่ะเห็นไหมคะเหมือนกันแสดงว่าเขาคาดคะเนคำตอบถูกอ่ะทีนี้เรามาดูกิจกรรมลองทำดูอันนี้ครูฝากไว้เป็นการบ้านเอาครูฝากไว้เป็นการบ้านนะคะก็คือใครมีหนังสือสำหรับลูกๆป สามเนี่ยรู้สึกว่าจะมีหนังสืออยู่ที่คุณครูเนี่ยหนึ่งห้องทีนี้ถ้าหนูหรือผู้ปกครองสะดวกที่จะมารับนะคะให้หนูมารับได้เลยค่ะจากนี้เนี่ยจะมีครูอยู่ที่โรงเรียนทุกวันนะคะให้มาติดต่อขอรับหนังสือคืนได้เลยทุกวิชาค่ะแต่ว่าใครที่ไม่มีหนังสือก็ให้ทำในใบงานเหมือนเดิมก่อนนะคะถ้าไม่ได้รับไม่ได้มารับหนังสือซึ่งกิจกรรมลองทำดูเนี่ยเขาก็บอกว่าให้นำชื่อเครื่องมือการวัดเติมลงในช่องว่างของข้อที่สัมพันธ์กันอ่ะข้อที่หนึ่งใช้ตวงปริมาตรน้ำอันไหนหนูคิดว่าอันไหนใช้ตวงปริมาตรน้ำหนูก็เอาชื่อมาใส่ข้อที่สองใช้วัดรอบเอวของคุณแม่หนูคิดว่าเป็นอันไหนก็เอาชื่อมาใส่อ่ะทำจนครบครบห้าข้อนะคะแล้วเดี๋ยวมาเฉลยกันในคาบต่อไปส่วนคนไหนที่ไม่มีหนังสือเหมือนเดิมดูตัวอย่างการทำใบงานจากของคุณครูได้เลยนะคะคนเก่งอ่าโอเค สำหรับคาบนี้นะคะก็ ขอขอบคุณผู้ปกครองนะคะที่ช่วยดูแลลูกๆในการเรียนออนไลน์ให้ เอ่อลูกๆนะ ได้ เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นเพราะบางทีถ้าลูกนั่งดูคนเดียวเนี่ยลูกอาจจะไม่เข้าใจทีนี้ถ้ามีคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลอยู่ก็อาจจะถามคุณพ่อคุณแม่ได้อ่ะทีนี้แล้วก็ครูก็ขอขอบคุณลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนกับคุณครูแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเรามาเฉลยกิจกรรมลองทำดูกันนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ